สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการ
89 รีวิว
ครับผมเจมมอสครับ
เจมป๊อปคอนเองค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องอะไรครับเจมป๊อปคอน
วันนี้เราจะมาทำรีวิวเรื่องภารกิจพิเศษนักล่าไพ่โฮเอ็มนะคะ ค่ะ เงื่อนไขของภารกิจนี้ก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ไพ่ four card คือการที่เรามีไพ่อยู่ในมือ รวมกับไพ่ที่อยู่บนกอง เหมือนกันทั้ง 4 ใบนะคะ ก็คือไพ่ four card เงื่อนไขที่ 2 ก็คือไพ่ full house นะคะ full house ก็คือการที่เรามีไพ่อยู่ในมือ รวมกับไพ่ที่อยู่ในกอง เปิดมาแล้วเป็นตอง แล้วก็บวกกับอีก 1 คู่นะคะ ก็จะเป็น full house ได้ง่ายนะคะ แต่ต้องชนะด้วยนะถึงจะได้รับโกจากภารกิจนักล่าไพ่โฮเอ็มไปนะคะ รางวัลของภารกิจนี้ก็คือ 500,000 โกนั่นเอง น่าจะได้ไหมลุ้นกัน ไม่ได้ค่ะ ได้แค่คู่ 10 กับ 4 ได้ 2 คู่จะรอดไหมเนี่ย
รอดครับแต่น่าจะ ได้ไม่เยอะครับผม
2 คู่คู่ 10 แต่ก็ชนะจีป๊อปคอนนะคะ
ใช่ครับ นี่10 กับ 5ตอนนี้มีลุ้นไหมครับเจมป๊อปคอน
น่าจะพอมีลุ้นอยู่นะคะ
ครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไพ่กองกลางมันออกอะไรมาเนาะ
ใช่ค่ะ เราต้องรอเขาเปิดไพ่อย่างเดียวเลยว่าไพ่กองกลางจะออกอะไรมานะคะ
เทหมดหน้าตักไป เรียบร้อยครับได้โฟกัสแล้ว
อุ้ยทำไมมันได้ง่ายได้ไวจังอ่ะโฟกัสเนี่ย ได้14 ใบโอ้มันไวจังอ่ะจีมอส
บอกแล้วครับว่ามันได้ง่ายใครที่ยังไม่เคยได้ก็รีบมาทำกันซะนะครับ
ยังไงก็ได้แน่นอนค่ะ โอ้อะไรมาอีกเนี่ยเมื่อกี้โฟกัสอันนี้อะไรคะจีมอส
อันนี้เป็น full house ครับผมต้องมีไพ่ตองกับ1คู่ครับผม ตามภาพก็จะเห็นว่าเป็นตองแหม่มแล้วก็คู่9ครับผม
นั่นเองก็คือไพ่ full house นะคะ อันนี้ก็คือเราทำภารกิจครบเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่ายินดีด้วยนะคะ คุณทำภารกิจนักล่าไพ่โฮเอ็มสำเร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราก็จะออกไปหน้าล็อบบี้รับรางวัลให้ดูเลยว่าเราได้ภารกิจมาแล้วรางวัลมาแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
มันไม่ยากเลยนะคะ ค่อยๆเล่นยังไงก็ได้แน่นอนค่ะ เห็นไหมระหว่างเล่นเนี่ยเราก็จะได้รางวัลอื่นไปด้วย
ครับ
จีมอสพูดเป็นแต่ครับใช่ไหมคะ
ครับ
นักล่าไพ่โฮเอ็ม ชนะด้วย four card และ full house อย่างละ1ครั้งมาแล้วค่ะ โกที่ได้ก็คือ
500,000โกครับผม
นั่นนะคะ 500,000 โกกดรับแบบสวยงามไปเลย ถ้าหากมีปัญหาอะไรแจ้งปัญหามาที่แฟนเพจ Facebook เล่น89 ได้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube เล่น89ด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ G Popcorn กับ G Moss ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ